สบายดีพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เฮาสิขึ้นดงกับแม่ ไปหาขุดจิหล่อ ขุดจิหล่อมาไว้ ฝากมาให้เอื้อยอยู่ไทยเนาะพี่น้อง กินเนาะ อาหารบ้านเฮา อยู่ไทยก็หากินยากพี่น้องเอ้ย ซื้อเฮาก็ต้องหาจากบ้านเฮาฝากลงไปให้เพิ่นเนาะ แต่แม่มืดกลับมาหยัง ไปบ่พ้อฮอดขึ้นดง บ่พ้อข้าวแล่นลบลงมา แดดแฮงคือเก่ามื้อนี้พี่น้อง เมื่อวานนี่ฮะกะห่มเบิดมื้อ <laughs> กลับมามื้อนี้แดดจ้าคือเก่า มัน <laughs> นักอุปกรณ์ นักธงนักไถ นักจากอื่นไป หาเลาะขึ้นขุดแถวดง แถวดงแม่สาวเจี๊ยบเพิ่นว่ามันบ่เลิกเนาะพี่น้อง มันตื้นๆเองเพิ่นว่า ถ้าว่าแถวเป็นแป้นแบบนี้ฮะ มันก็สิเลิกเนาะ แต่ว่ายามนี่ควายจิหล่อบ่น่าสิเลิกดอกมั้ง มันก็สิเป็นยามๆ ฮะ หาหยัง
ควายจิหล่อ ลางเทื่อมันก็เห็นแต่หว่านมัน แม่นเด้อ คันเห็นมันสิบอกหว่านมัน
หว่าน เห็นแต่หว่านมัน
เขาหามัน อ๋อ มันคาเกาะมันก็บ่แห้งแล้วหว่าน
เออ
มันสิได้จิหล่อจักโตหว่าน ขุด มันมีฮากไม้แล้วฮู้มันสิไปทางใดแล้วก็ขุดลัด
ขุดทำไม ว่าดอกไม้ยังงามจังนะ กล้วยจิหล่อ แถวดง
โอ้ อยู่ไกลเดินยังเลิกอยู่เนาะ เถิงแล้วนี่เด้
เด้ โอ้โห โดด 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 โดด
โตบักใหญ่นะ เริ่มไข่ได้ยังเลี้ยว
เนี่ย เดี๋ยวยามเกี่ยวข้าวกับมันไข่ได้เนาะ
โอ้ ตรงค่ะ
โตบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ปีกหน้ากันเบิดเลย ฮ่มคือหมู่บ้านนี่ ฮ่มเย็นๆ คือสิคักเนาะ คักกี่ดอกแบบหมู่บ้านนี่ โอ้นี่ เอ้ย แดดมันแฮง ว่านี่วัดเย็น เอาละ โอ้ เพิ่นแล่นขึ้นอันนี้แม่ <laughs> เพิ่นแล่นขึ้นฮู
ขึ้นฮูแป้วมัน
เออ เพิ่นแล่นขึ้นฮูแป้วมัน หักขาบ่แม่
บ่
นี่พี่น้อง เพิ่นแล่นขึ้นฮูแป้วมันพี่น้องเอ้ย
ตีนมันแหลม
หยาค่ะ ฝนตกห้ามใส่มันดอดบ่ค่อยมีนั่นแหละ ใส่ปลาจิริดอ๋อ ไปเลยมันนี่ ตัวแม่อ้า อ้ามันของเรา
คือตัวผู้ให้ขาคนคบมันเจ็บตาย นี่ มันจะมีขี้ดินแบบนี้ดอกนี่คนควายมัน
คุณว่าวันแบบนี้เนาะ แน่นพอบอกเลยมันก็เลียบมันเลียบไปกับนั้นนะแม่นอกจากแบบขึ้นโน่นๆแน่ นี่บ่รู้เนี่ยแม่นบ่
ใส่ จอจัง
ใช่หูมัน
ครัวขี้หัวมาจ้ะ
เฮ้ยเจ้าหัวขี้งัว เจ้าเนี่ย
อ้า ไอ้ควายอึ่ง
ยัง เฮ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ โอ้ อึ่งพี่น้อง
มาลงใกล้ๆ
บ้า บ้าพี่น้อง นี่มือนี้โอ้ยพี่น้องอึ่ง อ๋อ อึ่งเข่าเบ้า ว้าว บ้าหากะเห็นเทื่อแรกหากะเห็นอึ่งเข่าเบ้าพี่น้อง <laughs> ควายอึ่งด้วยเนาะ เออ ว้าตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้อง เบิ่ง ผู้ อ้าวอึ่งเข่าเบ้าโอ้ยอย่าไปหาขุดอึ่งเข่าเบ้านี่จะไปหาเท่าใดเด้เนาะ
แล้วเอาไปเมียนก่อน <laughs> บักใหญ่หนึ่ง
เบิ่งพี่น้องอึ่งเข่าเบ้า เขาหาก็เคยเห็นเนาะ อ้าวเบิ่ง ตัวบักใหญ่หนึ่ง โอ้ยแต่ว่าคือว่าแล้วเฮากับบูจักควายมันเนาะพี่น้องถ้าว่าเฮาว่าสิไปรอหาขุดก็เฮาก็บ่ฮู้ดอกอันนี้บังเอิญเนี่ยเซอร์พี่น้องนึกว่าควายจิรอแม่ขุดไปว่าเป็นควายอึ่งซะ <laughs> อยู่บ่เลิกจ้ะ งามแท้ เดี๋ยวลงดินพี่น้องเอ้ยนี่ โอ้ยโอ้ยเขียด เจอเขียดเขาเบ้าอีก เขาเบ้านี่พี่น้อง ดูดิโอ้ยเบ้ามันอยู่นี่ นี่นี่นี่เบ้ามัน เป็นหล่องๆไว้อยู่โอ้ งามเขากระแส โอ้ โอ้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  จะหนีไปไหน หักตีนเลยมันออกเนาะ ตัวบักใหญ่เนาะ <laughs> เนี่ยจะไม่เด็ดครัวจังไดซักกระเทียมมัน วนไปวนมา โอ้ยสุดละ โตโต๊ดโอ้ยซักกูขี่มันแล้ว เงี้ยก็หมดมันแล้วจึงซับขี่มัน ควายนี่เบิ่งนี่พี่น้อง ขึ้นหูเปลวพี่ได้ เนี่ยขึ้นหูเปลว <laughs> มาอยู่หูเปลวพี่ ใครรู้จัก หันพี่น้องรู้จักบ่อันนี้เรียกว่า บ้านเขาเอิ้นว่าบักเหมาก็สิกินอันนี้มันพี่น้องจ้ะเบิ่งบักชีดเบิ่ง นี่เขากินอันนี้นี่ นี่ บักเหมา เป็นต้นเนี่ยเขาบักต้นมันลงนะ หมากมัน กลับมาหอดเรียบร้อยแล้วเบิ่งฮะสิมาเบิ่งกันพี่น้อง ได้บ่หลายบ่ได้นะพี่น้องมันเบิ่งยาก <laughs> กี่รอบมันแทบอีกแลนออกมาตลอด เฮาก็สิมา เที่ยงละถ้าเจียวเพิ่นน่ะไปขุดต่อได้เพราะว่าต้องการหาเอาอีกเนาะได้บ่หลายเองส่วนเฮาสิมาเฮ็ดกินถ่าเพิ่นก่อนจ้ะ อาหารเที่ยงของเฮามื้อนี้ก็สิมีอึ่งจากที่ว่าขุดได้จากเบ้าแล้วก็กบ2โตวเนาะพี่น้อง ปิ้งกบน้อยหากันแล้วพอเฮาได้ไหนนี่พี่น้อง นี่หัวโตอย่างนี้ อันนี้คือกระเล่นป่าเด้อพี่น้องโอ้ยเพิ่นยิงกระเล่นป่ามาได้เนาะเพิ่นไปเลี้ยงงัวแล้วก็ถือปืนมาของเลยได้กระเล่นป่ามาเฮาก็สิมาปิ้งกินตอนเที่ยงนะพี่น้องมาปิ้งเพิ่มกันเพราะอันนี้ก็มีบ่หลายปานใดเนาะ พี่น้อง บ่ได้แม่นมาได้แต่กระเล่นป่า เจ๊ ว้าว ได้มากันนี่พร้อมหมากพี่พวนแต่ มีหมากอย่างหนึ่งพี่น้อง โอ้ยหมากพี่พวนกับหมาก มาค่ายเขาพี่น้องพอได้เคยกินนี่ อ๋อ คือมาค่ายเขาเขาบ่ได้กินแต่เฮิงเลยเพราะว่า หายากอะไรพี่น้อง นี่หมากมันโอ้ยอย่าสออะไรอย่าเบิ่งจอมันตกกินบ่ได้ดอก <laughs> เบิ่งพี่น้อง คือหมากลำไยบ่แม่นคือหมากงอเลยเห็นว่ามันเป็น <laughs> เป็นคนๆเลยนี่เลยอ่ะ เหมือนหมากงอ บ้านเจเอิญว่าหมากพี่พวนนะพี่น้องบ้านทั้งหมด เฮ้ยบ่แม่น บ่แม่นหมากยังนะ นี่อันนี้หมากพี่พวน อันนี้ จักหมากยังพอ หมากยังอันนี้ฮัน มาค่ายเข่าพี่น้องบ้านเจเอิญว่ามาค่ายเข่าอันพี่น้องเอิญว่ามายังโอ้ยลูกชายข่อยนี่ไปไกลๆเขาเนี่ยมึงข่อย รีวิวให้พี่น้องเบิ่งก่อนว่าหมักไม้ปลาบ้านเฮาเป็นจังไดเนาะพี่น้องประมาณนี้เลย เอ้ยเดี๋ยวซีมก่อน หมักค่ายเข่าบ้านเขาเจียวเอิญว่าจังสี่ได้อพี่น้อง จังบ้านพี่น้องเอิญว่าจังไดเนาะอันนี้มันก็ขึ้นตามป่ามันก็จะเป็นเครือกับคล้ายๆหมักพี่พวนเลยพี่น้องคือเลยเนาะแต่ว่าหมักพี่พวนมันแบบ สิเป็นแค่นี่ หมากเกลียงๆไปเลยส่วนนี้ก็สิกลมๆแบบ ดูไปใครไปทางแบบ มีคนเนาะนี่เอิ้นว่ามาค่ายเข่าเหมือนหมากลำไยเลยบ่เป็นเหมือนหมากเงาะพี่น้องเอ้ย กินมันกัน ชิมดู ทำไมมันรสชาติแบบ แป๊บนึงช่องอันนี้ ตาข้างในเป็นอย่างนี้เลย หอมหวานอมเปรี้ยวพี่น้องแต่ว่ากินหอมนี่ชัดเลย เดี๋ยวว่าดับชูนไปแล้ว เพราะว่า เคยกินแต่ตอนยังน้อยตอนยังน้อยเลยพี่น้องเลย พอไปเอาอยู่หลังเพื่อนนะฮะ แต่เดี๋ยวนี้บ่มีแล้วเนาะ พอ พี่บัว อันนี้คือ แมงครับนะคะ เป็นว่าแมงครับ <laughs> เพาะเชียร์พี่น้อง สิมาเผากระเล่นอย่างก่อน อุ้ยใส่จนทะลุเลย ใส่ทะลุเลยค่ะ เอาสิเผาหนังมัน แล้วก็ลอกแล้วก็ไปปีกเนาะ อย่าง ตัวน้อยๆเองดอกพี่น้องก็เล่นกับโตปริใหญ่ สุกเรียบร้อยของเฮา มันเลยว่าสุกแล้วพี่น้องมันไหม้พอไหม้ค้าง อย่างจนลืมเบิ่งเลยไหม้ค้างซ้ำ อาหารเฮาเรียบร้อยพี่น้องมื้อนี้มีแต่ของป่า อันนี้อยู่ในทุ่งอันนี้อยู่ในป่าเนาะมีแต่สัตว์ สัตว์ป่าสัตว์ดงมื้อนี้ มะคุง มันก็เสกเต็มอยู่ มากินข้าวนำกันพี่น้อง น้องกินข้าวนำกัน เอามากินข้าวนำกันก็มากับบึบๆมาแล้วนี่ เมื่อ แม่ชาเจลเพิ่นยัง พาคุณเจรอถ่าให้เอาเฮ็ดกินถ่าให้กินถ่าแล้วเฮาก็กินถ่าไปก่อนเลยพี่น้อง กลุ่มพุบ มาชาเจลอ่ะ ขอโทษขออภัยพี่ม้าลายม้ามากวนเลยพี่น้อง บริตำใส่ มะเขือขน บอกว่าสิเบิ่งอื่นก่อนมันมีไข่อยู่บ้านเราเนี่ย อุ้ย มีไข่เลย อยู่ซื้อเปียก ไข่ก็มีอยู่ในยานก็ได้ นึกว่าเพิ่นออกไข่ตั้งแต่นะผู้ใดนี่ค่ะ เพราะว่ายามฝนมันต้องออกไข่นะพี่น้องแต่นี่แบบ มันน่ะยังทะลักไข่ซ้ำนี่ ไข่ในท้องยังมีเสย เห็นไหม ต้มสดน้ำค่ะ แซ่บ นี่แหละ นี่จิรอเขาว่าเผื่อว่าเฮ็ดให้มันนอกแล้วก็ได้ลายอยู่แล้วพี่น้องซ้ำที่กินแหละทั้งขัวทั้งตำทั้งจีกินพี่น้องเอ้ยฝากเพื่อเอ้ยฮะแต่กินมาเบิดนี่ฮะสิบอกให้ คนด้านนั้นแค้นคอเพิ่นซะ <laughs> นี่จะว่าสิบูว่าลงเผื่อลงไปหอนมันสิบูหรือบ่กับบูนะพี่น้องเนาะ เทื่อแรกที่ฮะสิฝากของลงไปให้เอื้ออยู่ไทยพี่น้องเอ้ย